มีทั้ง ปุ๋ยมีทั้งยาฆ่าหญ้าไปในตัวเลยสองอ้าว เออ เออ เอาเชิญนะครับเชิญเอาต้นไม้ต้นกล้วยเลยเจรจาเนี่ย เออ แกก็ไปยืนมาสิเออแกก็ยืนก็ได้ เอาเออเยื่องต้นแกจะเยื่องหมูเยื่องแมวเอาต้นไม้ต้นกล้วยกลับมาสิจ้า อ่า อ่า ผมว่ารองเท้าเจ้าบ่าวคู่ละเป็นหมื่นแน่เลยอย่างเงี้ย เอาเชิญครับเชิญครับเอาต้นไม้ต้นกล้วยเข้าไปแล้ว นะครับก็ขอเรียนเชิญพี่น้องนะครับที่มาจากบ้านใกล้บ้านไกลบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับก็รับประทานอาหารกันไปเรื่อยๆเดี๋ยวสำหรับผมก็ขอความเจริญสามงามยาก็จะมอบหน้าที่นี้ให้กับ พ่อหมอทำพิธีการในต่อฮะ
สวัสดี
โอ้ไม่เจอนานเลยเฮีย
นึกว่าใครหา
ยังมีจองอีกเหรอ
ไปไหนมา
เอ้ย
เอาว่าไงแกก็ไม่หิวน้ำหรือ
ไปแอบปล้นธนาคารอยู่เนี่ย
นะ
ไงเลยนะ ฮะ ไม่หิวน้ำหรือไงล่ะ
ใช่ ไอ้นึกว่าใครขับมา
เอาเอาเอาน้ำไปลดหน่อย เอาจะขาดอีกต้นนี้อีก เออแล้วอีกต้นนึง
ไอ้แฟนก้องเหรอ นะสวัสดีครับ
นะครับก็ เป็นขนบธรรมเนียมพอหอมปากหอมคอ เอาเจ๊เลียมแกมานี่เจ๊เลียม เออ โอ้โหสงสัยมาไกลนะมันขาดครึ่ง โอ้ใช้ได้พันยาเลยอ่ะขอเรียนเชิญด้านในเลยครับผม อ่ะเดี๋ยวมอบหน้าที่ให้กับพ่อหมอทำพิธีด้านในเลย
อ้าวพาเมียมาเปล่า
ฮะ
พาเมียมาเปล่า
ไม่มีฮะยังไม่มีฮะไม่มีฮะโสดเหมือนเดิม
อ๋อเมียไม่มีเหรอ
โสดเหมือนเดิมเฮีย
อืม เจอพี่หน่วยป่ะล่ะเพิ่งกลับไปเมื่อกี้อะ
เหรอ
เออ จะถ่ายรูปซะแล้วไม่ทันลืมเลย ไปซะแล้ว วิดีโอวิดีโอวิดีโอ วิดีโอ
ครับลำดับต่อไปนี้ก็เป็นพิธีในการ ผูกข้อไม้ข้อมือตามประเพณีของ